สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leonez นะครับวันนี้กลับมาครับกับทางด้านของ Meta Game Report OCG ครับประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมประจำเดือนกุมภาพันธ์เองนะฮะสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ก่อนจะไปเข้าคลิปกันครับฝากเพื่อนนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น list จากทางด้านของ Road the King นะครับที่รวบรวมมาในช่วงของวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับผม ถ้าทุกคนดูจาก pie chart เนี่ยในเดือนนี้นะครับ deck ที่เป็น top tier เนี่ยก็ยังคงเป็นทางด้านของไรเซลแล้วก็มาลิสนะครับแล้วก็ Blue Eye นะครับเรียกว่า สาม สหายภาษีเลยนะฮะสำหรับในเดือนนี้เนี่ยมันก็จะมีนะครับของเสริมของไรเซลกับมาลิสเข้ามาเนาะอ่ะไรเซลครับคือตอนนี้ทางด้านของไรเซลเนี่ยมันมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย deck เนื่องจากว่าไรเซลมันกลับมา popular ขึ้นมาเรียกได้ว่ามันก็ popular แล้วแหละนะครับยิ่งได้ตัวใหม่มาก็ยิ่ง popular ขึ้นเหมือนเดิมนะครับก็จะมีตัวใบแก้ side อยู่ สอง ใบที่เรานิยมนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ Ultimate Slayer เนาะแล้วก็ตอนนี้จะมีทางด้านของ Metal Tronus นะครับ Metal Tronus เลยนะฮะอ่า ซึ่งตัวของ Metal Tronus เนี่ยเอฟเฟกก็คือนะครับมันจะ target มอนอีกฝั่งแล้วก็ให้ special นะครับผม ตัวจาก deck หรือ Extra Deck ของเราที่มี type นะครับผม attribute หรือว่าทางด้านของพลังเท่ากันกับอีกฝั่ง สอง อย่างขึ้นไปนะครับเรียกมาทั้งคู่แล้วก็ถ้าเรียกเป็นชื่อเดียวกัน banish คว่ำทั้งคู่ได้นะครับก็เอาไว้แก้พวกอย่างเช่นถ้าเราเจอไลเซล mirror match คุณก็สามารถเอาใบเนี้ยจี้ไปแล้วแก้ได้ แล้วก็ไอ้ monster ที่โดนตัวนี้จี้อยู่อะนะครับมันจะสามารถ chain สวนได้หมายความว่าไรเซลไม่สามารถที่จะถอดหนึ่งนะครับทางด้านของเดดเดอร์เนี่ยไม่สามารถถอดหนึ่งเพื่อยิงตัวเองหลบอะไรอย่างนี้ได้นะครับก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะสำหรับ side deck ทางด้านของ deck list เนี่ยตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่า X เหลือหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็จะมีตัวของ Mulcharmy ทั้งสองหน้าเนี่ยเข้ามาเต็มสูบเลยนะครับสำหรับทางด้านของพูเรียแล้วก็ฟูรอสนะครับแล้วก็แก้ brick ด้วย Small World ซึ่ง Small World เนี่ยแก้ brick ได้ หาตัวเปิดได้สามารถเล่นเชื่อมไปหา Hand Trap มาปาไว้เล่นต่อ turn หน้าก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง list นะครับที่น่าสนใจนะสำหรับไรเซลนะครับแล้วก็จะมีทางด้าน side อีกใบคือ Dragon Mine Dragon Mine เนี่ยใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามี monster ที่มีพลัง สองพันห้าร้อย นะครับไม่ว่าจะเป็น Attack หรือ Defense นะครับซึ่งก็คือตัว Boss Deader ของเราเนาะซึ่ง อ่ามันก็คือกับดักเคาน์เตอร์แหละครับในเกรดสามสีนะครับทางด้านของเวทกับดัก monster แล้วก็ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ในหลุมก็คือ banish จ่าย life point สองพันห้าร้อยนะผมจ่าย life point สองพันห้าร้อยแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยกลับมาเซตได้นะครับแต่ว่าเมื่อรอบหน้าที่ออกจากสนามเนี่ยจะไป banish แทนนะครับก็คือใช้ได้สองรอบนะครับผมก็เป็นกับดักเคาน์เตอร์อารมณ์คล้ายกับพระเจ้าแหละแต่ว่าพระเจ้ามันจ่าย life point ครึ่งหนึ่งไงอันนี้เนี่ยก็คือมันขอ condition หน่อยนะก็คือต้องมี monster ตัวใหญ่เรายืนอยู่นะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับ Dragon Mine เนาะก็เป็นอีกหนึ่ง side deck ที่ได้รับความนิยมฮะในตอนนี้เนื่องจากว่ามันเอากลับมาใช้ใหม่ได้เนี่ยแหละนะครับผม อ่ะโอเคก็จะมีทางด้านของ Metal Tronus นะครับแล้วก็ตัวของ Dragon Mine นะแล้วก็ มี Exit rank สี่ทางด้านของ Infernal Flame Banshee ถอดหนึ่ง search Pyro นะครับในกรณีที่โดนขัดโดนอะไรมาหรือว่าสามารถถอดหนึ่งเพื่อ search Pyro ซึ่ง Pyro ใน deck ก็จะมีทางด้านของไอซ์นะครับ Star Ryzeal แล้วก็ตัวของ X นั่นเองที่เป็น Pyro นะครับผมก็สามารถ search ได้ไอ้เจ้าตัวของ เอ่อทางด้านของ Node กับ Sword เป็น Thunder เนาะเป็นเผ่า Thunder นะครับ อันนี้เนี่ยก็เอาไว้ search สามใบนี้ key หลักนะครับ ซึ่ง Star สามารถที่จะเอามาเพื่อกระโดดเพื่อ set field นะครับ หรือว่าเซตกับดักก็ได้เหมือนกัน ตอนนี้เรียกว่าไลเซลเนี่ยเป็น deck ที่ กลับมาทรงประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะลาก field มาได้ง่ายขึ้นเยอะด้วยนะฮะในกรณีที่ทางด้านของ Dual Drive โดนขัดไปเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาแล้ว เพราะว่าเรายังมีตัวของ Star นะครับที่ลากมาได้ เราสามารถนอนไอลาก Star มา Star set field แล้วก็กาง field ทำเดนเดอร์ได้เลยนะครับแบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่ได้ทางเดนเดอร์แล้วก็ field ได้ง่ายขึ้นด้วยนะจากการมาของเจ้า Star r i s e l นะครับ อ่ะแน่นอนนะในเมื่อตัวของไรเซลมันมีของใหม่นะครับ ตัวที่เป็น top tier มาคู่กันออกแพ็คเดียวกันอย่างมาลิสก็มีตัวของมาลิส P March Hare นะครับ P March Hare เนี่ยก็คือตัวอีกสีหนึ่งนะซึ่งตอนนี้มาลิสก็มีทั้งหมด สี่ สีแล้วเนาะก็มีกระต่ายนะครับ มีดอมูสก็คือมีหนูมี cat แล้วก็มีเป็น March Hare นะครับอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะเล่นตัวของ Backup Ignister มาด้วยนะครับเจ้าตัว March Hare เนี่ยมันก็คือเมื่อโดน banish มันจะเก็บเพื่อนในการใน banish zone กลับขึ้นมาได้นะครับเรียกว่าวนได้แล้วก็เล่นได้ทำให้มีตัวของมาลิสเนี่ยเพิ่มด้วยนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะครับผมแล้วก็มันมีเอฟเฟกต์นะครับที่สามารถที่จะกดใช้ในช่วงของ turn อีกฝั่งได้เพราะว่ามันกดในช่วง main phase นะครับผมมันสามารถที่จะ banish Maliss นะครับแล้วก็สเปรย์ตัวเองมาได้ด้วยไอ้ตัวนี้แหละมันเป็นตัวที่ทำให้มาลิสเนี่ยโกงแล้วก็เก่งมากๆนะครับผมใน patch นี้ด้วยนะฮะอืม ถ้ามาดูเอ็กต้านั้นทุกคนก็จะมีทางด้านของเอ่อตัวอย่าง Cyberse Wicckid นะครับลิงก์สองตัวนี้เนาะ แล้วก็จะสังเกตว่าเดี๋ยวนี้เราจะตั้งเป็นตัวของ Ignister Link ห้า ตัวใหม่แล้วก็จะไม่ตั้งเป็นตัวของ Firewall แล้วนะครับ Link ห้า Ignister เนี่ยก็จะชุบ Link สามมาได้ครบทั้ง สาม ชื่อเลย สาม หน้าเลยนะครับมันจะชุบกลับมา สอง หน้าก็คือเราจะเล่น สาม หน้าได้เลยนะสำหรับ Maliss combo one card ตอนนี้คือใหญ่มากนะครับเพราะว่ามาลิสเนี่ยได้ของเสริมคือทางด้านของมาแชร์แล้วก็เวชภัณฑ์ใหม่นะครับรวมถึงได้ตัวของพวก Ignister ที่เข้ามาเสริมเข้ามาเล่นด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะไปดู combo แล้วก็เล่นกันได้นะครับตาม YouTube ก็คิดว่าน่าจะมีสอนกันเยอะนะครับอ่ะ side deck ครับก็เป็นทางด้านของ Barrier ประกาศ Exceed นะฮะแล้วก็มีตัวของ พลูเลียนะครับไว้แก้ทางด้านของไรเซลนะเพราะสเปซจากมือค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันแล้วก็ deck อื่นนะครับแล้วก็คนนี้ run Shifter ใน side นะฮะโอเค ประมาณนี้ครับสำหรับทางด้านของมาลิสนะครับ Extra Deck ก็จะประมาณนี้เลยนะเรียกได้ว่าคล่องตัวขึ้นแล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นนั่นแหละนะครับผมอ่า ถัดไปครับ Blue Eye Blue Eye เนี่ยเอาจริงก็ไม่มีอะไรนะครับ patch นี้ไม่ได้มีของใหม่มาเพิ่มก็จะมีการปรับเปลี่ยนตัวของ Extra Deck นะครับก็จะมีตัวนี้เข้ามา อ่าตัวนี้นะฮะ คล้ายๆกับเป็นพวกของ Ancient Fairy นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะแต่ว่าคือเอฟเฟกมันคือเอา Defense ตีได้นะครับ Apply เป็น Damage Calculation ซึ่งตูด สามพันสามร้อย นะครับถ้าจะไม่ผิดคือ สามพันสามร้อย นะนะฮะสำหรับเทคของตัวนี้นะครับเป็นเพื่อนกับเป็น Ancient Fairy ของใหม่นั่นแหละนะครับประมาณนี้นะฮะหน้าตามันคล้ายๆกันนะครับเอาตูดตีได้นะครับแล้วก็ Extra เนี่ยใส่ Detonator มา หรือว่า Dead Adder นะเพื่อเอามา combo กับ side deck อย่าง Metal Tonas เอาไว้แก้ไรเซลนั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกนั้นก็จะสังเกตว่ามีตัวของ Dragon Mine เล่นได้เหมือนกัน เพราะว่า Blue Eye ก็มีเหมือนกันนะครับผม Defense สองพันห้าร้อย หรือจะเป็นทางด้านของ Spirit ที่มี Attack สองพันห้าร้อย ก็ได้เหมือนกันนะครับผมทางด้านของ Dragon Mine เนาะแล้วก็ Blue Eye ก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ตัว List Deck ก็คือผมใช้คำว่านิ่งแล้วสำหรับ Blue Eye ก็จะมีแค่ทางด้านของ Psy-Frame ที่หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบใส่ ก็อาจจะใส่เป็นอุกกาบาตสามเลย อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็แน่นอนจะเป็น list ประมาณนี้คือไม่ต้องใส่ Called By ก็คือเล่นอย่างนี้เลยนะฮะแก้แค่ทางด้านของ Psy-Frame ออกอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะชอบที่จะใส่เวทฟิวชั่นก็มีสิทธิ์ได้ลด ratio บางอย่างขยับออกไปนะครับก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับทางด้านของ Road the King นะครับประจำเดือนนี้นะสำหรับ OCG Meta Game Report นะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ ก็เรียกได้ว่าไม่ผิดคาดนะครับไรเซลมาลิสกลับมา top tier เหมือนเดิม จากการมาของของเสริมนะฮะทั้ง สอง deck เลย เพราะว่าทั้ง สอง deck อย่างที่บอกไปว่ามันเป็น top tier อยู่แล้ว แล้วพอเป็น top tier เนี่ย พอมันได้ของเสริมมาก็คือก้าวกระโดดเลย โดยเฉพาะมาลิสเนี่ยผมต้องโฟกัสเลยเพราะว่ามาลิสเนี่ยของใหม่ที่เข้ามาคือเก่งมาก คือตอนนี้บอร์ดนี่แทบจะแหกก็คือยากมากที่จะแหกได้ไรเซลเนี่ยตัวที่เข้ามามันดันกระโดดฟรี แล้วมันสามารถที่จะลาก field มาได้ง่ายขึ้น หรือลากกับดักหรือลากการ์ดที่เอามาซ้อนต่อได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้มันปิดจุดอ่อนของ deck ไปอีกนะฮะก็เนี่ยแหละนะครับต่อให้เรา limit ตัวของ X r i c e l ที่เป็นใบเปิดไปแล้ว เราก็ยังโดนไอ้นี่แทนอยู่ดีนะครับตัวลาก field มาให้มากันนะครับทำให้สามารถที่จะ save board ได้ดียิ่งขึ้นด้วยสำหรับตัวของไรเซลนะครับจากการมาของ Star r i c e l นะฮะประมาณนี้ครับผมสำหรับ Meta Game Report ประมาณนี้ครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ใต้ล่าง description นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปอ่านนะยังไงก็ขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามาดูกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม